ว่าไงเอฟ ไปไหนเที่ยวเที่ยว เที่ยวไหน ในเมืองในเมืองในเมืองไปเอฟ เอาบวกใส่ไม่ใส่ โอ้ยใส่ทำไมใส่มันไม่หล่อโอ้ยไม่เห็นทรงผมเลย อืมสาวไม่กรี๊ดเลย ลองดูลองดู พวกเราภูมิใจวัยรุ่นยุคใหม่ใส่หมวกกันน็อก
ไปคนละที่เลย
<laughs>